รถเมล์รอบดึก แม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้อ่านเรื่องสยองขวัญจากต่างแดนกันสักเท่าไหร่ วันนี้ เลยอยากจะนำเสนอเรื่องเล่าขนหัวลุกที่เกิดขึ้นในประเทศจีน เหตุการณ์นี้ถ้าเอ่ยขึ้นมาคนจีนต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน ยิ่งถ้าเป็นคนที่อาศัยอยู่ในกรุงปักกิ่งแล้วล่ะก็ ย่อมรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความสยองของเรื่องนี้กันเป็นอย่างดี เรื่องทั้งหมด มีอยู่ว่า ชายคนหนึ่งต้องอยู่เคลียร์งานที่บริษัท พอรู้ตัวอีกทีก็เป็นเวลาดึกดื่นแล้ว เขาจึงรีบเก็บของแล้วเดินออกมาจากออฟฟิศ เพื่อไปยังป้ายรถเมล์ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก เวลาตอนนั้นเขาได้แต่ภาวนาให้ทันรถเมล์เที่ยวสุดท้าย น่าแปลกตรงที่คืนนั้นท้องถนนเงียบเชียบ ไร้รถราสัญจร ทั้งที่ในยามปกติมันไม่ควรจะเงียบจนวังเวงเช่นนี้ แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ยังคงสาวเท้าเดินไปตามบาทวิถีให้เร็วที่สุด จนในที่สุดเขาก็ถึงป้ายรถเมล์ โชคดีอยู่หน่อยที่ป้ายรถเมล์นั้นมีชายแก่คนหนึ่งนั่งรอรถอยู่เหมือนกัน ทำให้ไม่รู้สึกว่ามันเงียบเหงา มากจนเกินไป รอไม่นานรถเมล์เที่ยวสุดท้าย ก็เข้ามาจอดเทียบป้าย ผู้โดยสารทั้งสองคนคือชายพนักงานบริษัท และชายแก่ได้เดินขึ้นรถ แล้วมองหาที่นั่งกันตามอัธยาศัย บนรถเมล์ตอนนั้นไม่มีผู้โดยสารเลยสักคนเดียว มีเพียงแค่พนักงานขับรถ และกระเป๋ารถที่นั่งกันอยู่ตรงส่วนหน้าแค่สองคนเท่านั้น หลังจากที่หาที่นั่งและจ่ายเงินค่าตั๋วเรียบร้อยแล้ว รถก็ออกเล่นไปตามท้องถนนที่เงียบเชียบและวังเวง สักพักรถก็หยุดที่ป้ายแห่งหนึ่ง แล้วมีผู้โดยสารอีกสองคนเดินขึ้นรถมา คนหนึ่งเป็นหญิงชรา ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาว ทั้งสองสวมเสื้อผ้าสีเทาหม่นๆ ซึ่งพนักงานบริษัท ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เขาเอนหลังแล้วหลับตาลงเพื่อพักสายตาจากความเหนื่อยล้ามาทั้งวัน ทันใดนั่นเอง ชายแก่ที่เดินขึ้นมากับเขาตั้งแต่ป้ายแรก อยู่ๆก็ลุกขึ้น ร้องโวยวายหาว่าพนักงานบริษัทขโมยกระเป๋าเงินของเขา สีหน้าของชายแก่ดูโกรธเกรี้ยวมาก และชี้หน้าพนักงานบริษัทพร้อมกับด่าเสียงดังโวยวายลั่นรถ ท่ามกลางความงุนงงของชายพนักงานบริษัท แม้ว่าเขาจะปฏิเสธเช่นไร แต่ชายแก่ก็ยังคงกล่าวหาเขาอยู่อย่างนั้น กระเป๋ารถเมล์เองก็พยายามที่จะเดินมาห้ามไม่ให้ทะเลาะกันบนรถ แต่ชายแก่ไม่ยอม แกร้องว่าจะไปแจ้งความที่โรงพักอย่างเดียวเท่านั้น ในที่สุดคนขับรถเมล์ก็ต้องจอดที่ป้ายหนึ่ง และไล่ผู้โดยสารทั้งสองคนหนีลงรถ ด้วยเหตุผลที่ว่า ทั้งสองคนก่อความวุ่นวาย ทันทีที่ลงจากรถเมล์คันนั้น ชายแก่ก็มองหน้าพนักงานบริษัท พร้อมกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ น่าแปลกที่สีหน้าของแกตอนนั้น ไม่มีวี่แววของความโกรธหลงเหลืออยู่เลย พนักงานบริษัทมองหน้าชายแก่ ด้วยความสับสนงุนงง และพูดจาถากถางชายแก่ว่า อ้าว ทำไมคุณไม่รีบไปแจ้งความล่ะ ไม่หรอก ชายแก่ตอบแผ่วเบา แต่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่เราลงจากรถคันนั้นมาได้ ผมช่วยชีวิตคุณเอาไว้นะ รู้ไว้ซะด้วยว่าไอ้ผู้โดยสารที่ขึ้นมาใหม่น่ะมันเป็นผี ผมเห็นว่ามันเดินขึ้นมา แต่มันก็ไม่มีขา ผมก็เลยแกล้งทำเป็นโวยวายว่ากระเป๋าสตางค์หาย เพื่อที่จะได้ลงจากรถคันนั้น ชายแก่อธิบายด้วยท่าทางขนพองสยองเกล้า แล้วทำไมผมไม่เห็นอย่างที่คุณว่า พนักงานบริษัทถามโดยยังไม่ปักใจเชื่อคำของชายแก่ ผมเป็นคนทรงเจ้า ชายแก่บอก เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งว่า มีรถเมล์คันหนึ่งคว่ำอยู่ในหนองน้ำ ห่างจากตัวเมืองไปไม่กี่กิโลเมตร ซึ่งรถคันนั้นเป็นคันเดียวกันกับที่พนักงานบริษัทและชายแก่ขึ้นมาในคืนนั้นนั่นเอง ตำรวจพบคนขับและกระเป๋ารถเป็นศพในสภาพเน่าเปื่อยอยู่ในรถ นอกจากนั้นยังมีปริศนาอีกหลายๆอย่างที่ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ เช่น รถเมล์คันนั้นวิ่งมาถึงจุดที่คว่ำได้อย่างไร ในเมื่อถังน้ำมันไม่มีน้ำมันสักหยด จะว่าน้ำมันหมดก็ไม่ใช่ เพราะในถังน้ำมันมีสภาพเก่า เหมือนรถคันนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมานาน กล้องวงจรปิดที่ไม่สามารถจับภาพรถเมล์คันนี้ได้เลย และศพของโชเฟอร์ และกระเป๋ารถเมล์เน่าเปื่อยเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ทั้งที่เวลาผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศจีน จนทำให้ชาวจีนโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองที่เกิดเหตุนั้น ต้องขยาดกับการนั่งรถเมล์เที่ยวสุดท้ายของวันเป็นอย่างมาก เพราะกลัวว่าอาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญแบบนี้เข้าสักวัน ต่อด้วยเรื่องสยองขวัญอีกสักหนึ่งเรื่องครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอยากกลับบ้าน เป็นประสบการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นที่หาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองครับ ว่ากันว่าถ้าคนเราต้องตายก่อนวัยอันควร พูดง่ายๆ คือเกิดเหตุที่ทำให้ตายก่อนถึงวัยสิ้นอายุขัยแล้ว วิญญาณจะไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นกังวลว่า ภารกิจของตนยังไม่จบสิ้น มีสิ่งข้างค้างที่จะต้องทำอีกมากมาย เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีก่อน ตอนที่ผมเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัย และกำลังหางานทำ แต่ก็หายากเหลือเกินครับ ผมตกที่นั่งเดียวกับเพื่อนๆ คือเตะฝุ่นไปเรื่อย และแบมือขอเงินพ่อแม่ใช้ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับ เที่ยวเตร่สนุกสนานไปด้วยซ้ำ มีอยู่คราวหนึ่งผมไปเที่ยวหาดแม่พิมพ์ที่ระยองกับเพื่อนเกือบสิบคน ผมไปเช่ารีสอร์ทที่ริมทะเล พวกเราสิงสู่อยู่ชายหาดตั้งแต่จวนเย็นจนมืดค่ำ เพื่อนกลุ่มหนึ่งอาสาไปซื้อเหล้าเบียร์และกับแกล้มมานั่งกินกันให้สำราญแถวชายหาดนั่นแหละ ส่วนผมนั่งผึ่งลมเล่น เฝ้าเสื้อเฝ้าของอยู่กับเพื่อนอีกสองถึงสามคน ราวทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ เพื่อนพาแฟนไปเดินเล่นกระหนุงกระหนิง ทิ้งผมนอนดูเดือนข้างขึ้นอยู่คนเดียว บรรยากาศนั้นไม่น่ากลัวหรอกครับ เพราะมีแสงไฟรีสอร์ทค่อนข้างสว่าง และไม่เปลี่ยวเท่าไหร่นัก ในขณะที่ผมกำลังนอนเพลินๆอยู่นั้น ผมรู้สึกว่ามีคนเดินมาอยู่ข้างๆ พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นเด็กตัวนิดเดียว ยืนอยู่คนหนึ่ง เป็นเด็กผู้หญิง อายุราวเจ็ดขวบ แสงไฟส่องให้เห็นว่าเธอนั้นใส่เสื้อยืดแขนสั้น สีขาวลายการ์ตูน กางเกงขาสั้นสีแดง เปียกโชกไปทั้งตัว รวมทั้งหัวเปียกปอนจนมีน้ำหยดติ๋งๆ นี่หนูไม่หนาวเหรอ ผมทัก ในใจคิดว่าเด็กอะไร ค่ำมืดยังไม่รู้จักเข้าบ้าน หนาว เสียงเศร้าๆ ดังเคล้ากับเสียงคลื่นซ้อหาด เธอห่อไหล่ตัวสั่นขึ้นมาทันที จนผมอดเวทนาไม่ได้ หรือว่าเธอจะหลงทาง พ่อแม่ไปไหนล่ะ ทำไมมาคนเดียว หลงกับใครหรือเปล่า เด็กน้อยก้มหน้า ตอบเบาๆว่า ทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว อ้าว เป็นเรื่องละสิ ผมเจอเด็กหลงทางเข้าจริงๆด้วย ผมรีบลุกขึ้นนั่ง ตั้งใจว่าต้องช่วยเด็กคนนี้ เลยถามว่าเธอมาจากไหน บ้านช่องอยู่แห่งหนตำบลใด เธอตอบว่าบ้านอยู่อยุธยา มาเที่ยวทะเลกับพ่อแม่พี่น้อง และเธอกลับบ้านไม่ได้ ลมหนาวพัดมาวูบหนึ่ง แปลกมากที่อากาศค่อนข้างอบอ้าว แต่ลมนั้นเป็นลมหนาวจนผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวครับ จะให้พี่ช่วยอะไรล่ะ ไปหาตำรวจด้วยกันไหม เธอไม่ตอบ แต่เงยหน้ามองผม ตอนนั้นผมเอง ผมสังเกตว่าในตาของเธอนั้นแดงก่ำ เหมือนเส้นเลือดตาขาวแตก แต่เมื่อกี้ยังไม่เป็นแบบนี้เลยนี่ อากาศยิ่งหนาวเย็น เสียงคลื่นก็คล้ายเสียงใครกำลังร้องไห้อยู่ใกล้ๆ ผมรู้สึกว่ายิ่งจ้องนาน เธอก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปทุกที มีน้ำใสๆไหลรินออกจากจมูก และเมื่อเธออ้าปากขึ้นก็มีน้ำไหลออกมาเหมือนกัน สีผิวทั้งใบหน้าและเนื้อตัวของเธอคล้ำลงต่อหน้าต่อตาผม จนดูเขียวไปหมด วินาทีนั้นผมถึงกับช็อก นี่มันศพเด็กจมน้ำตายชัดๆ ผมใจหายวาบ ตัวแข็งทื่อ หนูอยากกลับบ้าน เสียงปนสะอื้นดังแว่วอย่างโหยหวน หนูคิดถึงแม่ หนูกลัว หนูหนาว ช่วยหนูด้วยเถอะค่ะ ขนหัวผมลุกซู่ ม่านตาพร่ามัวไปหมด แต่ยังเห็นว่าเธอพูดโดยไม่เปิดปากแม้แต่น้อย น้ำใสๆยังไหลพลักๆออกจากปากและจมูก แถมยังมีเลือดเป็นสายบางๆปนออกมาด้วย ผมรู้สึกหน้ามืด วิงเวียนวูบวาบ เหมือนโลกทั้งโลกกำลังหมุนติ้ว ทันใดนั้น เสียงเพื่อนก็เรียกชื่อผมอย่างตกใจ พอดีกับที่ผมหงายหลังพลึง ภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนจะหมดสตินั้น เด็กน้อยยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ดูเหมือนเพื่อนผมจะไม่เห็นเธอ เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมา เพื่อนบอกว่าผมหมดสติไปราวห้านาที พวกเขาแปลกใจมากที่เห็นผมนั่งพูดอยู่คนเดียว แล้วอยู่ดีๆก็โงนเงนล้มตึงไปเฉยๆ พอฟื้นคืนสติ ผมก็เล่าเรื่องที่ผมเจอให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนดูวิตกกับเรื่องที่ผมเล่า จากนั้นพวกเราก็รีบเก็บข้าวของและม้วนเสื่อขึ้นข้างบนรีสอร์ททันที ชายหาดแห่งนี้เคยมีเด็กจมน้ำตายแทบทุกปีจนเป็นที่เลื่องลือ นึกไม่ถึงว่าผมจะได้มาเจอกับวิญญาณของเด็กหญิงที่น่าสงสาร ภาพของเธอยังติดหูติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้ น่าสงสารมากเลยครับ เวลาที่ผมทำบุญใส่บาตร ผมก็มักจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เธอเสมอ ผมอยากช่วยเธอมากกว่านี้ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ผมอธิษฐานจิตบอกเธอเสมอว่า ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วละ หนูจากโลกนี้ไปแล้ว ขอให้ไปสู่สุคติ และได้เกิดในภพภูมิที่ดี ขออย่าให้พบกับชะตากรรมเช่นนี้อีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ